สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาต่อด้วยเทลลีไวพาร์ทเก้ากันค่ะการละครั้งหนึ่งในป่าลึกและเก่าแก่ที่นั่นมีครอบบินเจ้าเล่สองตนกรอบบินเจ้าเล่ทำทุกอย่างด้วยกันจนกระทั่งวันหนึ่งเมื่อความมืดเข้าครอบงำบ้านไม้หลังใหญ่ที่พวกเขาอาศัยอยู่ เมื่อน้องชายถูกว่าเพราะความมืดและถูกบังคับให้ออกจากป่าในขณะที่พี่สาวยังต้องอยู่ต่อสิบปีต่อมาในที่สุดพวกเขาก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งและพวกเขาตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับความมืดด้วยกันในบ้านหลังใหญ่ แม้พวกเขาจะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆของเข้าในป่าพวกเขาได้รู้ว่าไม่มีใครอยากเจาะลึกเรื่องเก่าที่นานมาแล้วบ<ม>ิพวนพบว่าตัวเองอยู่คนเดียวในป่าได้ยังไงพยายามหาเหตุผลความมืดที่ทำให้บ้านจมลงใต้น้ำจากชัตเตอร์หนึ่งนะคะ ภาพก็ได้ย้อนหลังไปยังผู้เขายังเด็กอยู่นะคะพรุ่งนี้เราไปเล่นเขตนิและดาวเนือกันในป่าอย่าลืมใส่หมวกด้วยนะ <c oughs> อย่าให้ใส่หนะมวกนะพี่ตังหงละอ้ยนะใครอยากได้ไอศ์ครีม <c oughs> หนูค่ะหนูค่ะ กิน <Eat> ให้หมดนะไม่มีคำพูดพวกเขาออกไปทั้งนองและได้ฝังมงกุฎไว้ใต้ต้นไม้อ่อนกับกองสุดท้ายของดินที่ตกลงมาลัดเก่ารู้สึกท้อแท้กับการจากไปเหมือนกับสิ่งเก่าที่เลือนหายยเธอได้แต่เดินหน้าต่อไปหาใหม่ในโลกนี้เธอไม่ได้เป็นเจ้าหญิงในลัดเก่าอีกต่อไปที่มีมงกุฎและชุดสวยๆอีกแล้ว แต่เป็นผู้หญิงขี้เกียจอยู่คนเดียวในป่าเก่าที่เก่าแก่และนั่นคือสาเหตุที่เจ้าหญิงเสียสมบัติของเธอหนูไม่ชอบเลยเรื่องนี้อ่ะถ้าไม่มีกรอบลิงก็น่าเบื่อเราจะไม่อ่านอีกแล้วโอเคนะหนูรักแม่ค่ะไม่ใช่หนูหนูรักแม่แต่ไม่จูบยหอค่ะแม่รักหนูเหมือนกัน ห <Sleep> well ลับให้ <and> dream, สบายและฝันดีนกน้อยของแม่แม่อ่านนิทานของตัวเองที่สร้างหรือเปล่า Ollie? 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 ออลี่ออลินอลลี่เออไปไหนอ่ะ น้องชายตัวแสบไปไหนเอ่ยเฮ้ยนั่นอะไรอะ่ะเอลิสอนไปดูแป๊บน,นึงต้องมีอะไรแน่แน่ What a waste เสียดายจังหืมยกอย่างนี้เลยเหรอเอลิสอนเอลิสันเอลิสันช่วยด้วยเฮ้ยไอศครีมล่วง โอยกอดเกิดอะไรขึ้นทำไมแม่ตาม เลเซนแทงแม่นะคะตอจากชาัตเตอร์หนึ่งนะช่องดี สบายดีไหมอะคมพิวว่าการมาที่นี่จะเป็นการปิดบทชีวิตอะรู้ไหมแต่ตรงกันข้ามเราได้ปล่อยความทุกข์ออกไปอะโอเคโอเค ไม่ลรอเราจะไม่ปล่อยให้เตยทำแบบนี้อีกลุกขึ้นการทึงเงนทำให้มันมึนเป็นวิธีเดียวที่ลืมปัญหาได้นะเราเปลี่ยนมากินกาแฟไม่ได้หรอไม่ใินาทหารอดทนลุกขึ้นพักสมองจากการเก็บของมาเป็นแยกคนนี้เจอร์กันถ้าเธอทำได้เราจะขับรถเข้าไปในเมืองแล้วซื้อไอติมถังเลย เอาช็อกโกแลตสลันแหนสองถังนะอืมแยกของที่ต้องทิ้งเหรอทั้งบ้านเลยเหรอติดแบบนี้ทิ้งทั้งห้องเลยไหมไทเลอร์ Goblin faces keep ถ้าเป็นกระดาษหน้ากรอบลล้นคือเก็บไว้นะเครื่องหมายดอลลาคือขายหรือบริจาคลูกขยะคือทิ้ง but left I โอเค how very generous of you อีกอย่างผมได้ทำในห้องน้ำแล้วเมื่อเช้าเนี่ยแต่ส้วมยังอยู่อ่ะมีน้ำใจมากมองไปไหนก็มีแต่ของและอื่นๆอีกมากมายแม่น้ำแข็งก็ทำงานบ้านนะนะต้องเหนื่อยอยู่แล้วเนาะกว่าจะเก็บหมดบ้านทำไงกับสิ่งนี้เก็บไว้ทิ้งทางพยาขาย ถ้าเปความ,มรู้สึกในหน้าขอขายก่อนอาจมีคนเอาไปแต่งใหม่เอาไปตัดเป็นฟืนหรือเปล่ายิ่งหน้าหนาวแบบนี้นะเฮ้ยอะไรใต้โตัวนีม่มันทำอะไรตรงนี้ that gum? เอาเป็นว่าตัวเองคง <Because that S 1> ทำเองอะที่เอามาติดตรงเนี้ย ได้ว่าเรามีสัตว์เลี้ยงสองสาวันน่ะตัวไวคาโนผู้น่าสงสารน่ะเธอมีรูปร่างหยาบเมื่อเราเจอเธอในสุดความจำก็กลับมานะเฮ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่งโอเคขอจามก่อนมัดคาร์นีขอมัดการ์ลี่ทำน้ำฉลดให้เสร็จก่อนขอบคุณที่ช่วยชีวิตอ๋ไม่ต้องังวนหลอก เป็นของเหลือจากร้านอาหารน่ะแล้ววลล่าคอร์โนล่ะเธอต้องกินข้าวกลางวันด้วยสิน่าสงสารจริงๆเอาข้าวโพดของผมได้นะนี่ส่วนของเธอเธอคงหิวเทสซาทำอาหารให้ทุกคนกินจริงๆอ่ะเธอพยายามดูแลทุกคนตลอดคงเป็นแบบนั้นน่ะ I guess it's finally time to take these pictures down. ่ายแล้วจะทําไงกับพวกเนี้ไม่ต้องการเป็นความทรงจําเก็บไว้ I don't want them ไม่เอาไว้หรอกผมก็ว่าอย่างนั้นน่ะเธอ cute here เธอดูน่ารักนะภาพนี้นั่นไม่ใช่ผมอ่ะผมหมายถึงแต่อย่าแค่ตัวอะไรแต่อะไร พี่จำได้ไหมใช้เวลาหลายชั่วโมงหน้ากระจกอะเพื่อลวกผมไปหมดไว้ข้างหลังอะจำได้แต่งตัวแบบนี้กับผมยาวเหมือนกับว่าไม่มีใครมองลึกๆรู้ไหมผมเป็นแค่หนุ่มน้อยอะผู้สับสนบ้าจริง I'm s o r ไม่คิดว่าภาพจะทำให้ผมเป็นแบบนี้พี่ขอโทษฟังดูยากอะอย่าคิดนะว่าผมจะหน้าเหมือน่ะดูดีกว่าหลายเท่าเลยแต่มันมีทางไปอะก่อนที่ผมจะเอาภาพนี้เป็นประเด็นนี่คือสาเหตุถ้าขายสิ่งนี้ได้ผมจะผ่าตัดทั้งบนทั้ทีไม่ต้องสายหน้ายึดติดอีกทุกเช้าโอ้พระเจ้ามันน้ามึนใช่ทั้งนั้นอะเพื่อจะได้รู้ว่ามันจะช่วยให้รู้ว่าต้องการอะไรขอบคุณนะ เอายังไงดีล่ะรู้อะไรไหมจะเก็บเอาไว้ไม่กี่อันนะเพื่อเตือนว่าเราเป็นใครไม่มีบอกนะแต่นั่นใครพ่อเหรอโอ้ยฉันไม่ชอบมันเลยอ่ะทำไมดูหน้าผมเงอจังผมจำได้พวกนี้บางทีพ่อแม่เน้นกล้องไปที่หน้าเธอไง มาสิที่รักยิ้มหน่อยเหมือนเอลิสซอนเฮ้ยความจำอยู่ข้างหน้าเออนี่ไง <Come> on, มาสิที่รักยิ้มหน่อยเหมือนเอลิสซอนนั่นปลาของเธอมันไม่ใช่ปลาของผมอีกแล้วอ่ะเ <'ll> อลิสซอนขโมยของผมไป <c oughs> พี่สาวผมขโมยปลาเธอเรายังเด็กกันอยู่นะนั่ไม่จริงล่ะสิ่งที่ทำได้คือช่วยไปทำความสะอาดน่าระเบียงด้วยนะแอดดี้บอกให้เราช่วยกันอ่ะโชคร้ายงานเลี้ยงน้ำชาจบลงนอกระเบียงแล้วตั้งของเล่นของฉันด้วยลืมไปว่ายังไงก็ต้องหยิบขึ้นมาอีกการลื่นไหลที่น่าตื่นเต้นอารนนั่น เธอก็ไม่ต่างกันนะนะเธอกลัวดูเหมือนจำได้ว่าตอนขโมยไข่เอาไปบนโซฟาเพื่ออะไรครับเพื่อต้องการให้เป็นสัตว์เลี้ยงอ่ะเราไม่ควรพูดถึงเรื่องนั้นอะเรามาดูความทรงจำกันดีกว่านะคะค่อยๆนะไม่เร็ว เขาจะไม่กระโดดขึ้นมาชัตเต้นกระชาหรอกแล้วของหนูล่ะคะหนูก็อยากจับปลาเหมือนกันน่ะมันไม่ใช่ปลาของพี่นะพี่ไม่ได้จับมันเพรเธอส่งเสียงเจียวจ้าจนปลาหนีไงระวังด้วยนะเอลซอนมาทำเครื่องนี้ให้เสร็จแล้วแยกออกที่เหลือนะโอ้โหเอลิสน นั่นเสียงเพลงมาสิพี่พูดถูกใจดีอ่ะนี่เป็นที่ดีนะผมยังสงสัยตุ๊กตาม้าของผมยังอยู่นั่นไหมอ่ะอะไรดีอ่ะตอนนี้คืออะไรตรวจสอบได้ You're your welcome to stick your hand there to there check stick in hand เธอลงเอามือหยิบดูสิเผื่อจะรู้ใบต่อดีว่ามันเป็นอะไรที่วุ่นวายนะคะตอนเด็กก็้งจะแบบเก็บไว้หมดอะไม่ทิ้งอะให้ลูกหลานเล่นต่ออะไรเงี้ย you h u n หีวไหม a ไม่มีอะไรมากมายอะโอ้ผมหวังว่าพี่จะทำให้แซนวิชใส่ซอสมะเขือกับแตงกวาดองอะอืมเอาอะไรดี อาจไม่มีผักดองกับซอสทำไมต้องให้จังด้วยโอ้ขอโทษนะผักดองมันหมดแล้ววันนี้ไม่เป็นไรเพราะถ้าจะมีก็ซอสมะเขือเทศเจนบิทดูเหมือนจะยังเหลืออยู่ขวดหนึ่งอ่ะผู้ชายที่เคยกินแต่เนยถั่วกับดอกฟ้ามาอืมดีเลยเครื่องใช้โบราณเคยอยู่ตรงนี้ต่อนะเตาอบมันยังโอเคอยู่ไม่มีทางเราจะไม่ย้ายเตาอบออกอ่ะ โต๊ะพังมันโยกเยกอะขายดีไหมเออเราหาเงินได้ดีทีเดียวกับสิ่งนี้แลสฉันจะมองเอ่ยดนการนั่งกินมนโชฟลาแทนนั่นกลิ่นอะไรอ่ะโอ้ไม่งกเหม็นเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปหาความทรงจำก่อนนี่ไงอยู่ตรงนี้ กินเหม็นอะไรอ่ะกินเหมือนมันกาบพิีแสนอร่อยอ๋อใช่อร่อยมากหรือจะเป็นกิ่นกังเกงแซมแซมตัวเหม็นเอาล่ะแซมติดกินจากวัวพาสในโรงนาระวังตัวหน่อยนะตัวเหม็นเหรอคุณจะทำอะไรกับมันโอเคไหมแน่นอนฉันเีงไปล่าสัตว์ไว้เป็นอาหาร่ะ มันเลยติดกลับมาด้วยสิ่งแรกที่ต้องการคือผลักออกกากทางอะแซมแคนสกี้แซมคันซี้เฮดิ้วตัวเม่นฉันยังจำได้อะเขาเคยทำให้ผมประทับใจมากๆแล้วมันทำให้ผมอยากเป็นสัตว์ประหลาดในป่าสุดๆเลยเราโน้ตอะไรไว้โน้ตทำหักข้าวของแม่เหรอหรือของเอลเลน อย่าบอกนะวอายเอลิลสันไอ้นี่เอลิลสันผมขอให้พี่ <three> ทำความสะอาดโต๊ะ,ะ <c oughs> กาแฟห้องรับแขกสามรอบแล้วนะ <I forgot. S 1> โอ้โพี่ลืมเออใช่เร่งจังไฮเลอร์แล้วเธอทำอะไรเห็นยืนเฉยไม่ได้ทำอะไรเลยดูดิแถมนั่งด้วย โอเคเขาเริ่มเลยขอบคุณ n ะหว่างพี่ๆผมจะตรวจสอบเฟอร์นิเจอร์แล้วผมเดาว่าพี่อยากจะเก็บโต๊ะกาแฟนี้ไว้อะอะไรอะอะไรเอาไว้เหรอแล้วเธอล่ะถ้ามีอะไรต้องการพเลยผมไม่ได้วางแผนจะเอาเฟอร์นิเจอร์นี้ไปดอนเนลล์และถ้าต้องการก็จะดูที่จูโน่ผมม่ครบหมดแล้วอะ มันเหมือนไม่ผูกพันกับเธอเลยอะโอเคฉันจะเอามันเองเอาโต๊ะตรงนี้ไปทำอะไรอะไรซ่อน I like i really r like that a a h m c กาอี้นวมนี่ถูกใจผมอะกระท่อมในป่ากินแม่พิมพ์ความคิดที่สองไม่เป็นไรอีกอันสำหรับฝรั่งอะไรอ่ะย่ l อันนี้เป็นอะไรอ่ะน้ำตาลเหรอเอ๊ะดูเวลาคว่าแล้วก็จะเป็นเสียงวัวนะดูดีดีดีในที่สุดผมเกลียดที่จะพูดแต่มันก็ควรจะไปอยู่ที่ของกลางบนที่นี่ไม่ไปทวงกันกระทำนี้พี่เชื่อนะมีปัญหากับหัวเข่าตอนนี้เดินชนอ่ะขอบโต๊ะอ่ะเป็นเวลานานมากแล้วอ่ะ โอ้โหตอนนั้นในห้องรับแขกนี่นั่นสิถ้าเอาทิ้งไปก็ไม่มีปัญหาแล้วเอลิสันออยเนี่ยสวัสดีเครื่องจักรโบราณที่จะพังแนอนาคตไม่มีอะไรให้ดูแล้วนะในห้องเนี้โอเคก็คงทิ้งไปทั้งอันนะ เดี๋ยวเราไปพิงไฟกับไพเลอร์ดีกว่าน้องชายตัวดี Starting เริ่มไฟอีกแล้วเหรอใช่หมองยัดต้มน้ำหมองยัดจะดื่มอะไรไหมกาแฟกับโกโก้เหรอเอาอะไรดีอยาก r ด้ก e แฟไหม instant coffee หรืออะไรอย่างเงี้ย instant coffee n ขอโทษผมสายดื่มชา tea person get it เธอรอมาแค่หนจะพูดตลกออก o านานเกินพอฉันดีใจมากพี่แอนดี้ดื่มกาแฟไม่มีคาร์บไฮเดรตพี่ได้ยินไหมราชินีน้ำแข็งกำลังเตือนเราโอเคนะคะเดี๋ยวนี้นะขอจบพันนี้เจอกันพันหน้าสวัสดีค่ะ